วันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา กรปกลางอุปถัมภ์ นำโดยนายวิรสิทธิ์พินทุนิบาต ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธนากรคุ้มนายอ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัล แก่นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาปัญจักสีลัตยุวชน เยาวชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี โดยนักเรียนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทอง หก รางวัล รองชนะเลิศเหรียญเงิน สี่ รางวัล และรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองแดง สอง รางวัล นอกจากนี้มีนักเรียนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันซีอีสานคัพครั้งที่ สิบเจ็ด ซึ่งสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ด้วยการคว้ารางวัลชนะเลิศประเภทมือ เอส และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ประเภทมือ เอส โดยพิธีมอบรางวัลจัดขึ้น ณ โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา กรปกลางอุปถัมภ์